เมาส์สำหรับคนทำงานนี่คือ vertical mouse หรือเมาส์แบบแนวตั้งที่ออกแบบมาให้ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ วางมือในลักษณะนี้จะทำให้ไม่เมื่อย และใช้งานได้เป็นเวลานานๆครับ และเจ้าเมาส์แนวตั้งตัวนี้ก็คือ Monster Airmars M ทู Max มาพร้อมกับปุ่มใช้งานถึง สิบ ปุ่ม เชื่อมต่อพร้อมกันได้ สาม device มาดูกันที่ตัวเมาส์เขาจะมีปุ่ม multifunction ตรงนี้ที่เอาไว้ใช้งานนะครับ ได้ทั้งกดเพื่อที่จะ selection แล้วก็กด unselection สามารถหมุนทวนเข็ม แล้วก็หมุนตามเข็มเพื่อเลือกเมนูการใช้งานได้แบบนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ปุ่ม desktop นะครับ อันนี้ alternate tab อันนี้หมุนเพื่อเปลี่ยนไปข้างหน้าและข้างหลัง ปุ่มสลับคลิกซ้ายคลิกขวา ปุ่ม zoom in zoom out ปุ่ม screenshot ครับ อันนี้เพิ่มลดความสว่าง อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ page up page down อันนี้เปลี่ยน volume เสียง อันนี้เปลี่ยนภาษากลับมาที่ desktop นะฮะ มีประมาณนี้นะฟังก์ชัน ส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็นปุ่มคลิกซ้าย ปุ่มคลิกขวา แล้วก็ scroll นะฮะตรงนี้ปุ่มเลือก ดี พี ไอ เราสามารถปรับความละเอียดได้เลยนะครับนี่เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีตั้ง แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ สองพันแปด สามพันสองร้อย แล้วก็ สี่พัน แล้วก็กลับมาที่ แปดร้อย อีกทีหนึ่ง ส่วนปุ่มโหมดตรงนี้จะไว้สำหรับเปลี่ยนช่องสัญญาณในการเชื่อมต่อ กด สอง ครั้งเพื่อเลือกเปลี่ยนช่องสัญญาณในการเชื่อมต่อกับ device ทั้ง สาม device นั่นเองนะฮะ ด้านข้างใช้นิ้วโป้งในการกดจะเป็นปุ่ม copy แล้วก็ปุ่ม paste ครับปุ่มนี้ปุ่ม backspace ปุ่มนี้ปุ่ม forward ต้องบอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้เหมาะสำหรับสายทำงานอย่างแท้ทรู ใครที่ต้องใช้เมาส์เป็นเวลานานๆ ผมแนะนำครับ เมาส์แบบแนวตั้งช่วยคุณได้จริงๆ และนี่คือการรีวิวคร่าวๆสำหรับเมาส์แนวตั้งเพื่อสุขภาพ ถ้าเพื่อนๆสนใจ กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้เลยครับ